ไปแล้วขอนแก่นเชียงใหม่ พี่เดฟจะไปคัดตัวหนองบัวพิชยะอะคาเดมี่ ที่หนองบัวลำภูแต่ว่านั่งรถขอนแก่น ไปลงขอนแก่น ที่นี่โรงเรียน พิชยบัณฑิตนะครับ วันนี้เรามาส่งเดฟรายงานตัวที่หนองบัวพิชยะนะฮะ วันนี้มาเรื่องของโรงเรียนก่อน มาสมัครเรียน วันนี้วันรายงานตัว
God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me close.
พรุ่งนี้เราจะกลับเชียงใหม่ละ วันนี้ก็เลยพาเดฟ จริงๆก็ได้พามันนั่นแหละ มาดูหนองบัว นี่จังหวัดหนองบัวลำภู ก็คือที่นี่แหละหนองบัว หนอง หนองน้ำ
Make a way.
เอ่อ หนองบัวพิชยะเนี่ย พญาไก่ชน ฉายาคือพญาไก่ชน มีสัญลักษณ์ไก่เต็มเลย
มันเงียบสงบมาก
Oh, God will make a way where there seems to be no way. He works.
ตอนนี้เรามาหาของกินตลาดใกล้กับหนองบัว อันนี้ตลาดอยู่ฝั่งนี้ หนองบัวอยู่นู่น นู่นหนองบัวอยู่ตรงนี้
To his side.
วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับที่หนองบัว
See some stuff over there. And brother live over there. Pick a ball. If you love
เอมม่า กำลังทำคอนเทนต์ เอ มม่า Speak English
body, you can you can
ที่หนองบัวพิชยะ
uh, you can come here if you do a body for a long time. My brother getting some stuff and it's raining. Yeah, you see. Yeah. Bye bye.
With love and strength for each new day, He will make a way. He will
ที่พักอยู่ข้างบน
way. With love and strength for each new day, He will
เพราะว่าเมื่อคืนนอนนี่ละ แล้วก็คืนนี้จะกลับไปนอนกับพ่อแม่ที่กับน้องที่โรงแรมหนึ่งคืน พรุ่งนี้เราจะกลับละ